มารู้จักบันได สาม ขั้นของการที่จะสตาร์ทอัพเป็นนักกีฬา วันนี้ น้องๆ เด็กรุ่นใหม่ เยาวชนรุ่นใหม่ หรือใครที่มี ความคิดความฝันที่จะสตาร์ทอัพเป็นนักกีฬา เรามาดูว่าแล้วถ้าจะก้าวขึ้นบันไดแต่ละขั้น จนครบ สาม ขั้นนี้ คุณจะเป็นนักกีฬาได้อย่างมืออาชีพได้อย่างไร อันแรกเลย ก่อนที่คุณจะทำอะไร คุณมีทัศนคติ คุณมี mindset ในกีฬาที่คุณกำลังอยากจะเล่น หรือกำลังจะตัดสินใจเลือกเล่น คุณมีทัศนคติต่อกีฬาชนิดนั้นอย่างไร ที่มีความคิดเห็นว่ากีฬาเนี้ย ดีเหมาะสมกับตัวเองและมีประโยชน์ คุณเคยมี ความคิดเห็น ความคิดต่อกีฬาประเภทนั้นอย่างนี้ไหม ถ้าคุณมีมันก็จะไป step ต่อไปว่าเออถ้าเรามีทัศนคติหรือความคิดอย่างนี้แล้ว มันจะไปต่อยังไง แต่ สำหรับคนที่ คิดลังเล เอ๊ะ จะเล่นกีฬานี่ดีไหม หรือจะเล่นดีไหม ถ้าคุณได้แค่คิด คุณไม่ได้ลองหรือสัมผัสกับมัน คุณก็จะแค่แค่ว่ามันเป็นความคิดของคุณ แต่ถ้าจะเห็นผลเร็วให้เป็นผ่านบันไดขั้นที่หนึ่งว่าความคิดนั้นมันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ คุณลองไปสัมผัส คุณไปลองเล่น แล้วคุณจะรู้ว่าความคิดเห็นหรือทัศนคติต่อกีฬานั้น มันแท้จริงแล้วมันเป็นอย่างไรจากตัวคุณเอง บันไดขั้นที่สองของการที่คุณจะสตาร์ทอัพไปเป็นนักกีฬาคือคุณจะต้องมี passion เราได้ยินมากเลยเนาะความหลงไหลความคลั่งไคล้ในกีฬา แสดงว่ามันผ่าน step ในทัศนคติคือมุมมองต่อกีฬาชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือประเภทใดประเภทหนึ่งที่คุณตัดสินใจที่จะไปทดลองละ หลังจากนั้นคุณหลงไหลมันหรือเปล่าหลงไหลยังไงอะคือเช้าก็อยากจะไปเล่น กลางวันก็อยากจะเรียนรู้กับมัน search หาข้อมูลวิธีการโค้ชคนไหนเก่ง หรือทักษะไหนที่เราเรียนรู้ได้ทั้งผ่าน YouTube ทั้งผ่านสนามจริง หรือคุยกับคนที่เขาเก่งได้หมดเลย แสดงว่าคุณหลงไหล อาการของคนหลงไหลมันเป็นยังไงอีก เหมือนคนคุณจะรู้สึกหัวใจพองโตว่าเฮ้ยเวลาได้ลงสนามเวลาได้ฝึกซ้อม หรือเวลามีใครพูดถึงกีฬาประเภทนี้คุณจะรู้สึกตื่นเต้น หัวใจพองโตอยู่ตลอดเวลานี่แสดงว่าคุณหลงไหล แต่ความหลงไหลนี้มันจะต้องมีการต่อเนื่องนะ เพราะมันจะเป็นแรงขับแรงผลักให้คุณไปมีแรงในการฝึกซ้อม มีแรงในการที่จะตื่นมาฝึกซ้อมในทุกๆวัน มีวินัยกับมันในการที่จะทำเรื่องนี้แบบเป็นวิถีชีวิตของคุณแล้ว เส้นทางของการไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพมันก็จะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์โอเค ข้อที่สาม หลังจากที่คุณมีความคิด เห็นหรือทัศนคติหรือ mindset ต่อประเภทกีฬาละ คุณมีความหลงไหลละทำมันละ คุณจะต้องรู้ว่า ความสุขของการเป็นนักกีฬาคืออะไร นี่คือสิ่งที่คุณต้องหาให้เจอ เพราะว่าถ้าคุณรู้ว่า เอ๊ะ เรื่องนั้นอ่ะมันมีความสุข คุณจะต้องรู้จักที่จะเรียนรู้มัน เรียนรู้จากความล้มเหลว บางครั้งหกล้มเล่นไม่สำเร็จ หรือแพ้จากการแข่งขัน แพ้จากการฝึกซ้อมก็ตาม คุณเรียนรู้อะไรมัน นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอกับมัน หรือ ต้องการที่จะ up skill หรือพัฒนาตัวเองให้เก่งให้เจ๋ง เพื่อที่จะสามารถ แข่งในแมตช์ต่อไปได้ดี คุณต้องเรียนรู้อย่างไรกับมัน พัฒนาตัวเอง หรือหาพี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาที่เขาประสบความสำเร็จ หรือนักกีฬารุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จ หรือโค้ชที่เขาเคยลงสนามแล้วเขามีประสบการณ์ต่างๆ คุณสามารถที่จะไปคุยเขา ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนของการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนา ตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นทัศนคติดี mindset ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง มี passion มีความหลงใหลที่อยากจะทำจากภายใน มันจะทำให้คุณไปต่อได้ และสิ่งสำคัญคือคุณพร้อมที่จะเรียนรู้กับทุกๆ สิ่งที่เข้ามา ในบนเส้นทางหรือสังเวียนของการเป็นนักกีฬา คุณก็จะไปต่อได้ง่าย นี่คือ สาม step แรก หรือบันได สาม ขั้นแรกที่จะทำให้คุณเข้ามาสู่ของการเป็นนักกีฬาอีก step หนึ่ง โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วมาดูสาระดีๆในคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ